ยินดีต้อนรับลูกทัวร์ออนไลน์ทุกท่าน คลิปนี้โซนจะพาทุกคนมาชม ชิบะซากุระกับคุณฟูจิซัง ที่จังหวัดชิซูโอกะอยู่ไม่ไกลไม่ไกลกับจังหวัดไอจิ สวัสดีค่ะ โซนสาวขี้เกียจแห่งนาโกย่าพาออกมาเที่ยวนอกสถานที่อีกแล้ว เป็นสาวนาโกย่าที่ไม่ค่อยได้อยู่ในนาโกย่าเท่าไหร่ สถานที่สวยๆแบบนี้มีชื่อว่า Fuji Motosuko Resort ในช่วงปลายเดือนเมษาถึงปลายเดือนพฤษภาก็จะมีดอกชิบะซากุระหรือว่า pink moss ดอกเล็กๆเตี้ยๆสีชมพูน่ารักมากเลย แล้วโซนก็ชอบสีชมพูอยู่แล้ว มองไปทางไหนก็เห็นแต่สีชมพู ใจฟูฟูมีความสุขสุดๆ แล้วถ้าชอบคุณปู่ฟูจิด้วยเนี่ย โอ้ย อยู่ที่นี่ได้ทั้งวันน่ะ มองไปทางไหนก็ไม่เบื่อเลย นอกจากจะมีสีชมพูแล้วเนี่ยยังมีสีแบบว่าหลากหลายโทนด้วยนะ สีชมพูเข้ม สีชมพูอ่อน สีม่วง สีขาว คือแบบสวยอะ บอกได้คำเดียวว่ามันสวยและน่ารักมากๆ เหมาะกับการไปเดินเล่นหรือว่าไปเดท ไปเที่ยวกับเพื่อนสุดๆเลย แต่ครั้งเนี้ยโซนไปคนเดียวนะ แต่เราก็อยากได้ภาพสวยๆใช่ไหม ก็มีทางเดียวเนี่ยแหละ เราก็ไปขอร้องให้คนอื่นๆถ่ายรูปให้เรานี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังไม่ได้ดังแค่ในหมู่คนญี่ปุ่นนะ
ที่นี่
ชาวต่างชาติมากมายก็มาที่นี่ ตอนโซนมาเนี่ยก็ยังมีทัวร์คนไทยมาลงเลยนะ นักท่องเที่ยวทุกคน friendly มากๆเลยนะ เพราะเขาก็รู้แหละว่าเราก็อยากได้ภาพสวยๆอะเนาะ เขาก็ให้ความร่วมมือช่วยถ่ายรูปให้เราอย่างดีเลย มีมุมถ่ายรูปสวยๆหลายมุมเลยนะ แต่ว่ามุมที่โซนชอบที่สุดและอยากถ่ายมากๆก็คือ มุมที่นั่งในเรือและฉากหลังเป็นคุณฟูจิ ทุกมุมที่เราจะถ่ายรูปเนี่ยเราก็ต้องต่อคิวนะ ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีเป็นอย่างน้อย แต่ว่าตรงที่เป็นนั่งเรือน่ะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึงเลย ทุกคนก็อยากถ่ายเหมือนกันเนาะนี่เรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
แล้วดูนี่
เรายืนรอไป1ชั่วโมง แต่อยู่ๆคุณฟูจิซังก็หายไป คือลมมันแรงมากแล้วมันก็พัดก้อนเมฆออกมาบังหมดเลยไม่เห็นอะไรเลยดูสิ ไม่มีกระจิตกระใจที่จะให้คนอื่นมาถ่ายรูปให้อ่ะ เราก็เลยใช้บริการกล้องของที่สวนแห่งนี้จัดไว้ภาพอันนี้เนี่ยก็ไม่ฟรีนะ
ซึ่ง
เราต้องเปย์จ่ายเงินถึงจะได้มา แล้วเขาก็จะมีการแบบบริการปรับภาพด้านหลังให้เป็นฟูจิซัง มันก็เยียวยาใจซนมาในระดับหนึ่งอะนะ แต่ว่าเราแบบไปทั้งทีอะเราก็อยากได้ภาพของจริงใช่ปะ แล้ววันนั้นมันก็อากาศแจ่มใสไงอยู่ๆ พอไปถึงตาเราแล้วคุณฟูจิจะหายไปได้ยังไง เราก็เลยไปเดินเล่นเดินชมที่อื่นเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนบรรยากาศหน่อย เตรียมตัวที่จะไปต่อแถวซ้ำอีก1ชั่วโมงท่ามกลางความเหน็บหนาว <laughs> แล้วก็ยืนอยู่คนเดียวแบบเหงาๆ ระหว่างต่อแถวก็สวดมนต์ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้เห็นฟูจิซังด้วยเถอะค่ะ และแล้วเราก็มาถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่งโอ้โห
และ
<laughs> ดีใจมากๆเลยล่ะ ภาพนี้ก็มีสาวญี่ปุ่นท่านหนึ่งถ่ายรูปให้เรานะ สวยมากเลยใช่ไหม สวยจนเหมือนภาพตัดต่ออ่ะ มีคนถามว่านี่ตัดต่อภาพฟูจิด้านหลังปะเนี่ย เอาจริงนะ ก่อนที่จะถึงคิวซนนิดนึงอ่ะ ฟูจิซังอ่ะโดนเมฆบังไปนิดนึงด้วย แล้วซนก็แบบ โอ๊ย ขอร้องล่ะ ขอให้เห็น ขอให้เห็น และแล้วเราก็ได้เห็นภาพฟูจิซังเต็มๆ พอเห็นความสวยงามของที่นี่แล้วก็อยากจะมาเที่ยวตามแล้วใช่ไหมล่ะ ก่อนอื่นถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ หรือถ้ามีโฆษณาขึ้นก็ฝากดูจนจบด้วยนะ หรือว่าจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันก็ได้นะ จะทำให้ซนมีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป ปกติแล้วที่นี่จะเปิดตั้งแต่ 9 โมงถึงบ่าย 4 โมง และมีค่าเข้า 1,000 เยน แต่ในช่วงที่เป็นเทศกาลแบบว่ามีดอกไม้สวยๆเนี่ย ก็อาจจะเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยต้องดูหน้าเว็บไซต์ของที่นี่ ส่วนค่าเข้าในช่วงเทศกาลเนี่ยก็อัพราคาขึ้นมานะ วันที่ซนไปเนี่ยก็คือ 1,300 เยน พอเป็นช่วงเทศกาลก็มีของมาขายเพียบเลยล่ะ นอกจากเทศกาลชมชิบะซากุระแล้วเนี่ย ก็จะมีให้ชมดอกไม้อื่นๆด้วย ก็สวยไม่แพ้กันเลย ส่วนการเดินทางก็มีรถรับส่ง ไปลงที่สถานีฟูจิโนมิยะหรือว่าสถานีชินฟูจิ ตอนขากลับเนี่ยซนนั่งไปลงฟูจิโนมิยะเพราะว่าเราฝากกระเป๋าไว้ที่โรงแรมแถวนั้น ราคาอยู่ที่ 1,570 เยน แต่ว่าตอนขามาซนรีบอยากให้มาถึงไวๆ ไม่อยากรอเวลารถบัส ก็เลยนั่งแท็กซี่จากโรงแรม ค่าเสียหายก็อยู่ราวๆ 10,000 เยน จากสถานีฟูจิโนมิยะมาถึงที่นี่เนี่ยใช้เวลาประมาณ 30-45 นาทีอ้อแล้วก็ทางที่ดีน่ะเราควรจะรีบไปนะ เพราะว่าคนเยอะมากๆ รถก็จะติดด้วยแหละ ทัวร์ออนไลน์ครั้งนี้ก็จบลงแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า มาตาเนะบาย